There's a magnetic force that is pulling me down. Yeah, I'm trying. Yeah, I'm trying to balance me out. My feet can't touch the ground. Yeah, I'm flying. Yeah, I'm flying.
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมี Channel เนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Hotel J Pattaya นะครับทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวพัทยาเนาะ ก็ พักที่นี่1คืนนะครับ อันนี้เป็นตอนเช้าสายๆของวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็มาพักเมื่อคืนเป็นคืนวันเสาร์ ก็มาเที่ยวเป็นเสาร์อาทิตย์ได้นะครับ ที่นี่พัทยา แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูกิจกรรมในโรงแรมว่ามีอะไรบ้างเนาะ สระว่ายน้ำสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไป เราขึ้นมาจากข้างหน้านะครับ ก็จะเจอกับสระว่ายน้ำก่อนเลย นี่คือสระว่ายน้ำแล้วก็ มีมุมถ่ายรูปตรงนี้ ให้ด้วยเนาะ มุมก็จะเป็นแบบเช้าบ่าย อะไรอย่างงี้ก็จะมีน้องๆเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ สระหน้าโรงแรมก็จะมีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็นี่เป็นตัวของโรงแรมทั้งหมดเลย นี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวพามาดูสระว่ายน้ำเต็มๆ นี่นะครับ เดี๋ยวเอารูปให้ดูกันว่าสระว่ายน้ำจะสวยขนาดไหน เนาะ โอเคเดินขึ้นมา ล็อบบี้จะอยู่ ตรงนี้นะครับ นี่คือล็อบบี้ เนาะแล้วก็ตอนนี้เป็นบริเวณของล็อบบี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น ในส่วนของห้องอาหาร จะมีอาหารเช้าบริการนะครับ แล้วก็ ตอนบ่ายๆหรือว่าตอนเย็นนะครับ ก็ สามารถที่จะ ใช้บริการในส่วนของตัวเครื่องดื่มได้นะครับ ตรงด้านข้างของโรงแรมเนาะ จะอยู่ตรงนู้น นี่นะครับ ห้องอาหารเปิด 7 โมงถึง 11 โมงเช้า มาตัวนี้เดี๋ยวเราพาเข้ามาดูในตัวห้องอาหารเช้ากันก่อนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับทุกคน นี่ดูก็จะมีทั้งขนมปังนะครับ มีที่ปิ้งขนมปังให้ด้วยมีแยม แล้วก็ผลไม้นะครับ ให้เลือกเยอะมากๆ นี่ แล้วก็จะเป็นพวกน้ำส้ม น้ำเปล่านะครับ หรือว่าชา กาแฟนะครับ คอนเฟกก็มีเหมือนกัน ส่วนนี้บาร์ในส่วนของ บาร์ที่เป็นพวกกับข้าวก็มีเหมือนกันนะครับ จะอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นที่นั่งสำหรับทาน แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นในส่วนของตัว สระว่ายน้ำนะครับ ไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนของตัวโรงแรมดีกว่านะครับ นี่ในห้องนะครับ เดี๋ยวเดินออกมาข้างนอกตรงระเบียงของเราจะอยู่ตรงชั้น3นะครับทุกคน นี่คือตอนเช้าๆก็จะ มีคนลงมาเล่นน้ำนะครับ ส่วนตอนเย็นๆก็คือสวยมากๆเลยนะทุกคน นี่ก็คือจะเป็นมุมของตัวโรงแรมทั้งหมดมี2สระนะครับ จะแบ่งออกเป็นสระของ น้องๆนะครับ แล้วก็สระของผู้ใหญ่เนาะ นี่แยกอย่างชัดเจนมากนะครับ นี่คือบรรยากาศของ ตัวโรงแรมทั้งหมด เดี๋ยวเราพาไปดูห้องดีกว่านะครับว่าห้องจะเป็นประมาณไหนเนาะ ตอนนี้เราพักกัน3คนนะครับ จะเป็นห้องแยกเตียง3เตียงเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูรูปกันเลย มานี่ก็จะเป็นห้องของเรานะครับ นี่ก็คือแบ่งออกเป็น3เตียง ก็คือแต่ละคนนอนแยกกันเลยนะครับ แบบนอนกลิ้งได้สบายมากนะครับ เตียงใหญ่มากๆเลย นี่จะเป็นอีกมุมหนึ่ง เนาะ ถ่ายรูปออกมาก็ ไฟสวยมากนะครับ สามารถแต่งได้ทุกโทนเลย นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ถ่ายจากอีกมุมหนึ่งเนาะ นี่คือลองถ่ายรูปในห้องนะครับ ห้องคือ3เตียงแยก แล้วก็มีพื้นที่ด้านล่างนะครับ มีพื้นที่ให้โต๊ะและเก้าอี้ที่วางของ ทำให้รู้สึกแบบใหญ่มากเลยนะครับ ห้องคือใหญ่จริงๆ อยู่3คนแล้วแบบไม่รู้สึกอึดอัดเลยเนาะ นี่เราก็ลองถ่ายรูปเล่น นี่ใช้กล้องมือถือถ่ายนะ ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ่ายหน้ากระจก กระจกที่ห้องคือใหญ่มาก อันนี้ก็ตั้งกล้องถ่ายได้นะครับ ภายในห้อง อย่างที่บอกว่าเรานอนแยก คือแบบสบายมากๆ เหมาะสำหรับใครที่แบบไปเที่ยวพัทยากับกลุ่มเพื่อนหรือว่าครอบครัวอะไรอย่างงี้นะครับ ก็สามารถนอนแยกเตียงได้เนาะ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำกันนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นห้องน้ำทั้งหมดห้องน้ำคือกว้างมากๆนะครับ นี่คือเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นกระจกคือใหญ่มาก นี่นะครับ คือแบบ มีไฟตรงหน้ากระจกแต่งหน้าได้สวย นะครับ นี่ จะเป็นห้องน้ำมีทั้งตัวอ่างอาบน้ำนะครับ สามารถลงไปแช่ได้เนาะ แล้วก็จะ เป็นห้องอาบน้ำแยกกันออกมาอีกทีหนึ่ง ห้องน้ำคือใหญ่มากเลย รวมถึงห้องก็ใหญ่มากๆนะครับ อยู่3คนนี้ไม่อึดอัดเลย ชึบมาครับ เดี๋ยวเราพาลง มาเล่นข้างล่างนะครับ ตอนเย็นๆก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับ สามารถเช็คอินแล้วก็ ถ่ายรูปเล่นภายในโรงแรมได้เลยนะครับ ไม่ต้องออกไปไหนแล้ว ก็คือมีที่ถ่ายรูปแบบเยอะมากๆนะครับ สามารถเล่นน้ำสั่งเครื่องดื่มนั่งกินข้าวได้ภายในโรงแรมเนาะ นี่คือตัวอย่างรูปที่เราได้นะครับ จากการถ่ายเล่นในโรงแรมเนาะ ก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับ มุมตรงทางเดิน แล้วก็มุมตรงสระว่ายน้ำนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นสระว่ายน้ำด้านบนนะครับ แล้วก็นั่งทานของกินเล่นนะครับ สามารถสั่งมา ทานได้นะครับ ตัวนี้ร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ รีวิวเราทำไว้ให้แล้วเนาะ ก็ไปลองหาดูกันได้ใน ลิงก์ข้างล่างมั้ง เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ก็จะเป็นค็อกเทล ม็อกเทลนะครับ อร่อยมากๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นมุมประจำของทางโรงแรมนะครับ นี่เขาจัดเตรียมไว้ให้เนาะ สามารถถ่ายรูปได้ แล้วก็ลงไปเล่นน้ำนะครับ สบายมากๆ ไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของตัว ตอนกลางคืนภายในโรงแรมนะครับ อันนี้ถ่ายจากข้างหน้าของโรงแรมเลยนะครับ ไฟคือสว่างมากนะครับ นี่ ถ่ายจาก ทุกมุมนะครับ เอามาฝากกันเนาะ โอเค เราก็เก็บบรรยากาศมาฝากประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากดูรีวิวเต็มๆนะครับ ก็สามารถหาได้ที่ในหน้าเพจเลยนะครับ อันนี้ ทำรีวิวไว้ให้แล้วนะครับ สามารถเช็คราคา เช็ค ตัวสถานที่นะครับ ได้ที่หน้าเพจเลยนะครับ มีลิงก์ไปเพจของตัวโรงแรมด้วยนะครับ สามารถเลื่อนลงไปอ่านได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไปที่ไหนอีก เดี๋ยวจะเก็บรูปเก็บคลิปมาฝากนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
Your girl. Do you like me? Do you like me, my boy? I wanna be.